สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแพะในช่วงฤดูหนาวนะครับ แพะในช่วงฤดูหนาวส่วนใหญ่ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์เนี่ยช่วงฤดูนี้เป็นช่วงที่แพะใกล้คลอดมากที่สุดนะครับ ใกล้คลอดลูกเพราะว่ารอบช่วงการผสม มันจะมาตกการคลอดช่วงประมาณฤดูหนาวนี้พอดี เพราะฉะนั้นแล้วการจัดการช่วงฤดูหนาวเนี่ยมีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะครับ การดูแลแพะในช่วงแพะใกล้คลอดนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือผมแนะนำนะครับหนึ่งก็คือต้องมีห้องคลอดสำหรับแพะนะครับ แพะท้องแก่แล้วควรจับขึ้นคอกกักสำหรับไว้ทำเป็นห้องคลอดโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการจัดการนะครับ ง่ายต่อการจัดการ ง่ายต่อการดูแลแพะนะครับ เวลาลูกคลอดออกมา จะไม่มีแพะตัวอื่นมากวนในฝูงได้นะครับ มากวนในแพะที่เป็นแม่คลอดลูกแม่ลูกอ่อนนะครับ จะได้ไม่มีตัวอื่นมารบกวนเวลาดูแลลูกนะครับ อีกอย่างจะได้ไม่มีแพะใหญ่มาชนลูกแพะน้อยที่กำลังเกิดใหม่ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บ แล้วก็จะดูแลยากอีกถ้าแพะน้อยเจ็บป่วยนะครับ เพราะว่าร่างกายยังอ่อนแออยู่ ยังขาดภูมิคุ้มกันอยู่ ยังไม่แข็งแรง กระดูกยังอ่อนอยู่ ยังไม่แข็งแรงนะครับ เราจะดูแลยากนะครับ ควรมีห้องคลอดสำหรับคลอดนะครับ แล้วก็ควรมีผ้าม่านบังลมนะครับ ปิดให้มิดชิดนะครับ คอกสำหรับห้องคลอด หรือถ้าเป็นไปได้ควรมีหลอดไฟที่ไว้สำหรับกกสัตว์ สัตว์เล็กสัตว์คลอดใหม่นะครับ เพื่ออ่าสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายนะครับ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายแก่ลูกแพะที่กำลังเกิดใหม่นะครับ อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ราวๆ สามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับ องศานะครับ ให้สูงๆหน่อย ราวๆนั้น เกินอุณหภูมิร่างกายนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่หลอดหลอดไฟไม่ควรเอาไว้ติดตัวแพะเกินไปนะครับ ให้แขวนสูงขึ้นหน่อย ห่างตัวแพะเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ร้อนจนเกินไปหรือว่าแพะจะได้ไม่กัดหลอดไฟแตก เดี๋ยวจะไฟจะช็อตลูกแพะกับแม่แพะนะครับ เพราะว่าสัตว์พวกนี้จะค่อนข้างดื้อนะครับ จะค่อนข้างดื้อ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆ เขาจะเล่นแล้วก็เล็ม อาจจะทำร้ายสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีแพะอยู่ในฝูงแล้วใกล้คลอดช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ก็ควรจัดการตามที่ผมแนะนำไปนะครับ ควรมีห้องคลอดหรือถ้าไม่มีถ้าจำเป็นก็ต้องมีพวกฟาง ฟางแห้งกระสอบ นะครับ กระสอบป่าน เสื้อผ้าเก่าๆนะครับ เอาไว้สำหรับ เช็ด ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของลูกแพะแม่แพะ ด้วยนะ เพราะว่าช่วงแพะคลอดใหม่ แม่แพะก็จะอ่อนแอเช่นกันนะครับ ก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะล้มป่วยทั้งแม่ทั้งลูกมันจะลำบาก นะครับเราดูแล นะครับ เราเลี้ยง แพะ ช่วงฤดูฤดูหนาวเนี่ยครับการจัดการมันก็ จะแตกต่างจากฤดูฝนนะครับ คือฤดูหนาวเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอากาศเย็น ลม อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่พัดเข้าสู่ตัวแพะ ก็ถ้าเป็นแพะใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะถ้าเป็นลมเป็นอะไร เพราะว่าเขา มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเขาเป็นแพะใหญ่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสำหรับแพะน้อยก็จะต้องระวังเรื่องอากาศหนาว นิดหน่อยนะครับอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเสียหายขึ้นมาแล้วมันก็ มันก็ ก็คือต้นทุนที่เราเลี้ยงมานะครับ ต้นทุน ที่เราเลี้ยงมา อาจจะทำให้เสียหายนะครับเป็นเงินที่เราซื้อมาก็จะเสียหายไปก็จะขาดทุนไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลี้ยงแพะเลี้ยงอย่างไรให้สูญเสียน้อยที่สุดนะครับ ก็คือต้องรู้จักการจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค อาหารที่เราให้นะครับ ควรมีให้ครบนะครับ ที่อยู่อาศัยอาหาร ที่เราให้ยารักษาโรคนะครับ แล้วก็ เรื่องการจัดการต่างๆนะครับที่เราต้องดูแล ให้ดีนะครับ แพะเรานี้ ถ้าเลี้ยงดูดีๆนะครับเขาจะ ให้ปริมาณ ให้ผลผลิตค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะบางฟาร์มเลี้ยงแค่แป๊บเดียวนะครับจากไม่กี่แม่เนี่ย หนึ่งปีมีขยายเป็นยี่สิบสามสิบแม่ได้ นะครับ ได้ลูกออกมาอีก เยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ การทำการเกษตร ก็ต้องระมัดระวัง ให้ดีเรื่องต้นทุนนะครับควรควบคุมต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับ ควรหาวิธีลดต้นทุน ควบคุมต้นทุนให้ได้มากที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่า ควบคุมจนแบบ ก็คือ สมมุติว่าควบคุมเรื่องอาหารก็คือทำให้แพะซูบผอมเลย คือคุมอาหารในขนาดนั้นก็คงไม่ใช่นะครับ เรื่องอาหารสำคัญที่สุดนะครับ ต้องให้แพะได้กินอิ่ม ได้สร้างภูมิคุ้มกัน ได้เติมได้มีการเจริญเติบโตนะครับถ้าการกินอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะคุมเรื่องอื่น ก็ ก็ต้องหาวิธีที่จะซื้ออาหาร ข้นน้อยที่สุด เราก็เป็นเน้นพวกอาหารหยาบ นะครับ แต่ว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ย ช่วงฤดูหนาวกระถินหญ้ามันก็จะแห้งแล้วนะครับ กระถินหญ้าจะแห้ง เราก็จะหายากอีก ช่วงนี้พวกใบไม้ที่เราตัดมาให้แพะกินมันก็ จะลดน้อยลงไม่เหมือนฤดูฝนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราจะให้แพะกินช่วงฤดูหนาวได้เนี่ยก็คือ หนึ่งมันก็ต้องเป็นพวกอาหารข้นหน่อย อาจจะเพิ่มอาหารข้นมาอาหารหยาบมันหายากก็ต้องเพิ่มอาหารข้นมา แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องท้องอืดด้วยนะครับ แพะกินอาหารข้นมากอาจจะท้องอืดได้ เดี๋ยวก็จะเกิดการตายอีกถ้าดูแลไม่ทัน ถ้าแก้ปัญหาไม่ทันนะครับ ก็สิ่งที่เราจะหาได้ในช่วงฤดู หนาวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ หรือบางพื้นที่ก็หนาวแล้ว กฐินก็จะลดน้อยลงนะครับ ลดน้อยลงแล้วทีนี้ เราจะหาอาหารไหนมาทดแทนครับ นี่เลยครับฟาง ฟางอัดก้อนนะครับ เอามาฝึกให้แพะกินนะครับ บางฟาร์มไม่เคยหัดให้แพะกินฟางเลย ก็ต้องลองนะครับ ต้องฝึกค่อยๆฝึกให้กินทีละหน่อยละหน่อยนะครับ ในเมื่อแพะมันไม่มีอะไรกินนะครับ หากฐินไม่ได้ฟางที่มีมันก็ต้องกินนะครับ แล้วเราก็ไปเน้นพวกอาหารข้นเอา ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็น ที เอ็ม อาร์ ก็ได้นะครับ อาหารข้นปนหยาบนะครับ หรือว่าบางที่เขาจะมีข้าวโพดหมักขายทั้งปีนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกข้าวโพดหมัก มาให้กินหญ้าหมักอะไรเงี้ยครับ บางพื้นที่เขาทำขายเขาก็จะมีขายทั้งปีนะครับ ก็ติดต่อไว้หาไว้ ถ้าหาไม่ได้ก็คือก็มีสองอย่างนี่แหละครับ ที่หาง่ายที่สุดก็คือจะเป็นฟางอัดก้อนกับ อาหารข้นนะครับ ควรให้กินในปริมาณที่พอเหมาะสัดส่วนนะครับ แต่ก็เน้นเน้นเน้นอาหารอาหารหยาบหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอาหารข้นก็ค่อนข้างจะแพงนะฮะ เพราะเรามีการเลี้ยงการประคอง ประคองไว้เพื่อให้ถึงฤดูต่อไปที่ กฐินมีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะฮะ ในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ก็อาจจะเป็นฟางอัดก้อน ราด กากน้ำตาลนะครับ เพื่อให้มีการ หอมหวาน อ่อนนุ่ม ให้กระตุ้นให้แพะอยากกินมากขึ้น นะครับ เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยอะไรก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ ผมยินดีที่จะ ให้ความรู้ แก่พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ฝึกเลี้ยงใหม่ เลี้ยงเก่า หรือว่ายังไม่รู้แนวทางของตัวเองที่ชัดเจนเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ เราเลี้ยง สัตว์สัตว์มันสามารถเจริญเติบโตของมันได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ให้เราได้ทุกๆวันนะครับ อย่าไป รีบร้อนกับ อย่าไปรีบร้อนกับผลลัพธ์จนมากเกินไปนะครับ แล้วเราจะมีความสุขนะครับ เพราะว่าสิ่งพวกนี้ถ้าเรา ใจเย็นนะครับ มันก็จะดูแลเราในวันข้างหน้านะครับ ใช้ไว้ให้ระยะเวลา กับเขาหน่อย ดูแลเขาให้ดีนะครับ แล้วผลผลิตที่เราจะได้ตามมาก็คือ เงินในกระเป๋า นะครับ ในช่วงที่ขายเข้าไป ส่วนหนึ่ง ก็จะมีรายได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้อีกนะครับ ยังไงแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ ยังไงแล้ว วันนี้ก็ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านขอให้ร่ำรวยกับการทำอาชีพเกษตรกรนะครับ ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ หาแนวทางหาช่องทางให้เจอนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ